พ่ออย่าลืมเลือ่องนะแต่มาเล่นซับไปแล้วโอ้ยก็เปลี่ยนตัวอยู่างเด้ซับนะ no, สองเหรอไม่ใช่ต้องกใจนึกว่าจะซับ ลรกไหนวะอ๋อเดลิกลโ,อโอเคกะเกาวก็ได้มีตี้หนึง่งมันเลี้ยวอ่ะมันเลี้ยวมันจะลงมาลงหลังมาลงอารามสมเด็จปุ๋ยมันจะมานะ ประตูบ้านเหรอไม่ไมาถึงข้างหน้านะโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้นี่ก็มีโอเคโอเค อยู่นี่แล้วว่างไหนวะโโออเเคคพี่ไหลขึ้นมาข้า,างบนเหรอเฮ้ย <c oughs> มันมาม,นมันเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมันยังไม่เห็นพี่มันกำลังจะลงรอก่อนลองก่อน <c oughs> ลงแล้วมั้ง เขาไม่กดสกิลให้หน่อยหรอ่อเฮียได้ว้แล้วทำไมเขาไม่กดสกิลให้อ่อนอะไม่เขากดไม่ทันมั้งขึ้นมาไม่ เพราะมันกดได้แค่คนเดียวนะ ที่สแกนวงได้นะสแกนี่ไกนเดี๋ยวเดีมา,มาตรงนี้ยังไม่มีใครเปิดเลย للو Over there. Okay. Found extra supplies. A shield battery. There's a shield battery here. Helmet here. Level 3. I don't care what the kids at school say. Everyone needs one. I've got some extra supplies here. The only one being Care package over there. Keep really? eyes on the new kill leader. They're dropping a พาผ่านไปแล้วยิงข้างหน้าฝัง่าางหน้ามาเก็ตอ่ะไปไงดีวะจะออกขวาไหมไปเข้ารีโฟเซอร์ เฮ้ยตรงนี้เลยเฮ้ยยี่เกตองอ่อะ ได่นะ <c oughs> ข้างในบ้าน <c oughs> อา้าวคุยไม่ทำเยี้ยเลยหมดทันที แม่มองไอ้เยนี่มันมันแน่นอนอยู่แล้วขนาดเราโดนเรายังโมโหเลยได้เหลืออะไรไพวกนี

พวกยาเรอใช่ใช่เขาอ้อนจะเล่น ก็จะเอาอีวาเกี่ยวไม่ได้วะเราเข้าไปเล่นเลยกับโบโซโข้างในดีกว่าปบะะ้าก็จะเอาให้ได้อีวาที่รักหยิบทันเหรอเอาห,าหายละเอากดผิดอะไรหอ้อ,อนวะเนี่ยออนมันมาอ้อนมันม,มันจะเข้ามันจะเข้า ถอยได้ไหมถอยได้ไหมอุ้ยเงียบแม่งสูตร กีผิดพลาดทางแทคติกไปดีกว่าไปดีกว่าอ,อ้เฮ้ยยังอยู่ยอ,อยู่นะตรงนี้จะตายตรงนี้จะตายจะตายแล้วจะตายแล้วล้อมหนึ่งล้อมหนึ่งล้อมหนึ่งถึงก้างเราถึงก้างเรา โ,โอ้โหไม่มีกระส again, ุนเลยพี่จะแกนอีกวงอีกรอบอ <Right. S 1> uh, mm ีกรอบได้นะเอ่อไม่ให้กระสุนยาเอาอัน yeah. ม oh, ีเนี่ยแบตแบตพี่มีสองจบข้างบนนั่นไงกูว่าแล้วเอาเอาเอา Hostile spotted. Oh, well I got man. Rings close and closing in forty-five. It's moving time. We are in Hanwa. Mỹ thoa lúc vào chuột tập phong, tập phong, lên tắm. ngâm hang dài nữa. ไม่ได้หมดรูปไปแล้วหนูว่ามีอีวาแล้วมาชุบตรงนี้ไงก็ตายามีตี้นึงไงอยู่ในนี้ ่ตรงนี้ดีกว่าว <c oughs> ไปสองฝั่ง,ไ,งได้จ้า,จางั้นเดี๋ยววิวไปเล่นฝั่งนั้นได้มีคนว <c oughs> ิวอยู่ข้างล่างนี่เรียน ียังไม่เห็นนะมีตรงนี้มีไลฟ์ไลน์ออลลานสี่อ้อนอ่ะเดี๋ยวจะเอาอขึ้นไปข้างบนได้ได้ได้พี่ได้ยินเสียงข้างล่างยิ้วว่ะ ไอ้ตีอยู่นู่นอ้ตีอยู่นู่นโ <Okay, okay. S 1> อเคคโอเรานั่นได้มันยิงกันอยู่แล้วนะก็ยิงกันไปตีมาหันมันยกงก็ทำไม่แล้ว ที่มาได้เปรี่ยบเราอีกข,ข้างบนนั้นได้นะแต่ว่าเราอยากไป จะยิงฝั He ่งนั้นไม่ได้นะพี่่หน้าประูได้ตัวนันังอยู่ได้อบนองล่างตัวได้

ขวายิงเอ้ยมันขยับแล้วขยับแล้ว okay, okay. ขวาขยับแล้วขวาขยับลงมาแล้วนะ เลยว่เมื่อกี้ยิงไม่โดนโดนไฟพี่หมีกระยับช้าพี่ขันไปพอดีด้ยเพิ่งเติมก่อเสร็จเชี่ยแม่งโกตเสียวเลยเมื่อกี้นอนดีกว่านอนดีกว่าเฮ้ยแชมป์แล้วนอนดีกว่าแช์แล้วก่อจะฝันร้ายจริงเราจะเอาคนไปช่องไหนดีนะมีคนให้ไปอ่ะ น้ำฟ้าไงน้ำฟ้าไงหมายถึงว่าเราไม่มีไม่มีคนที่มีที่มีสี่คนอ่าก็พาไปเลยนเมอเดี๋ยนะพอเช็คในในโ b ปีก่อน